สูวันนี้ ปิกมาแหมรอบละ หลังจากที่เขาแล้วเปิ้นฉีดสลายฝ้าฮือรู้สึกว่าหน้าจางลงแต่เลยอะตรงสองข้าง ก็เป็นกำกึดนอนบ่หลับมาได้สองคืนละมาตักหน้าปวดโถหน้า อันนั้นหน้ากาผู้พ่อหน้าอย่างแคบหมูมันโยมบ่เข่งบ่เป็นหยังปิกมาเชียงใหม่อีลิทรอบนี้นะ จะเอาหน้าออกคลินิกไปจะเอาเข่งติ้งๆพออย่างหนังว้องฮัดถุงเก่งในกาดกับมอใครมาต้องมาเพียบแต่ว่าแต่ว่าดีวันนี้ก็บ่ฮู้นะว่าจะได้เงี้ยอย่างพ่อขึ้นเขียงบนเตียงรอเชือดอย่างเดียว คิดว่าคงจะได้ปะกับคุณหมอต่อปดโถไอ้หมูที่กลัวเข็มนี่สู่มาต้องกลัว เข็มไอ้นั้นนะฉีดยาวัคซีนนี่นะยังเจ็บเหลืออยู่ อันนี้มือเบา เบารับประกัน กล้าเข้าแล้วเนี่ยฉีดไอ้ยังก็สลายฝ้าไปในปะโทปะบหูคิงอีเฮ้ยเดี๋ยวเรามาพอกันว่าคุณหมอต่อเปิ้นจะเงี่ยอะหยังสวัสดีเจ้าคุณหมอ
สวัสดี สวัสดีครับหมอต่อนะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังครั้งก่อนเดือนสองเดือนที่แล้วที่เราปรึกษากันรอบหนึ่งเรื่อง
เจ้า ค่ะ กรอบหน้า
ถูกต้องที่กังวลตรงไหนนะครับคุณแมนมีอะไรกังวลนะครับ
คือตอนนี้ที่เหลือนี่ก็คือกังวลตรงแก้มเนี่ยเจ้า
เริ่มรู้สึกว่าหย่อนเริ่มหย่อน
รู้สึกว่ามัน มันหย่อนลง
ครับผม
อ่าเราจะอย่างใดให้มันตึงอย่างกะเจ้า
ที่แนะนำเนาะเดี๋ยวครั้งก่อนที่คุณหมอเคยประเมินไว้เบื้องต้นครั้งนั้นเนี่ย
อืม
ไขมันมันแน่นเราเลยฉีดลดให้ก่อนเรียบร้อยวันนี้ขออนุญาตประเมินอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอเคค่ะ
เริ่มหย่อนความแน่นเริ่มลดลงอ่านี่คือไขมันเริ่มลดลงแล้วพอไขมันเริ่มลดลงปุ๊บผิวบางครั้งกระชับไม่ทันจะเริ่มหย่อน
ค่ะ
นะครับเนาะวันนี้ที่คุณหมอแนะนำคือเขาเรียกว่าการร้อยไหมเคยทำมาก่อนไหมครับการร้อยไหม
จะได้เจ้า
ร้อยร้อยไหมก็คือวิธีวิธีหนึ่งที่ช่วยผลลัพธ์ก็คือกระชับใบหน้า
อืม
เนาะทำให้หน้าเรายกกระชับจริงๆการยกกระชับหน้ามีหลายวิธีใช่ครับแต่วิธีที่แนะนำในวันนี้ก็คือเขาเรียกว่าการร้อยไหมคือคุณหมอจะใส่ไหมเข้าไปสองข้าง
ยกขึ้น สองข้าง
ถ้ากังวลตรงกระเปาะหมอก็จะ เน้นเน้น ตรงปลายไหมก็คือเน้นตรงที่กระเปาะพอใส่เสร็จปุ๊บเราก็จะยกขึ้น
ค่ะ
หลักการทำงานก็คือหนึ่งมันจะถูกกระตุ้นสร้างคอลลาเจนตามตำแหน่งเส้นไหมสองไหมที่เราใส่เข้าไปเขาเรียกจะมีขาหรือเป็นก้างแล้วเวลาดึงเนี่ยครับมันก็จะถูกยกขึ้นตามอันนี้โซนนี่เป็นเส้นไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็จะมีแบบเป็นก้านออกรอบๆและไหมเนี่ยไหมที่ไหมเราสามารถดึงเนี่ย
อ๋อ ที่มันจะยกกระชับเนี่ย
เห็นทันทีเลยเห็นทันทีใช่ครับ
อ๋อ หลังทำทันทีนี่คือมันจะขึ้นเลยมันก็ค่ะอ๋อ
จะจะขึ้นเลยใช่ครับ มันจะแบ่งเป็นสามระยะระยะแรกคือเห็นผลทันทีดึงปุ๊บเห็นเลย
อ่ะ
อาทิตย์แรกอ่ะบางคนจะรู้สึกว่าหน้ามันจะหย่อนกลับลงมานิดนึง
เจ้า
อ่าเป็นเขาเป็นระยะพักเพื่อที่จะขึ้นกระชับต่อในระยะที่สามก็คือกระตุ้นคอลลาเจนใหม่หน้าจะกระชับแล้วก็จะแน่นขึ้นคือจะยกอีกรอบ
อืม อ๋อในความรู้สึกที่หย่อนมันไม่ได้หย่อนใช่ไหมคะมันคือการทำงาน
ถูกต้องครับจะจะเป็นแค่ระยะพักเตรียมเพื่อกระชับต่อ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ่ะ สู หลังจากที่เข้าไปในห้องหมอเปิ้นก็จัดการ เอาหน้าเข่งติ้งๆเป็นไดพ่อง ความรู้สึกตอนที่หมอเปิ้นร้อยไหมฮื้อคือวันเนี้ยคุณหมอต่อเปิ้นใจไหมดราก้อนอ่าที่ช่วยดึงกระชับฮื้อหน้าของเฮาเนี่ยสำหรับคนที่เริ่มมีอายุ สี่สิบ ขึ้นไปตังบน มันจะเริ่มหย่อนตรงนี้ แล้วตอนเนี้ยหมอดึงขึ้นปุ่นน่ะเฮ้ยอายุ สิบแปดปุ่นน่ะอ่าไหมดราก้อน หมอต่อเปิ้นยกขึ้นฮื้อนะเจ้า แล้วก็แผลมันก็จะอยู่ตรงเนี้ยตรงไรผมเขาเนี่ย บอกได้เลยว่า หมอมือเบามาก แล้วก็บ่เจ็บตัวเองไผ่ที่ยังบ่เคยร้อยไหมอ่าเตอะหลังทำเนี่ยมันหันผลทันทีเลย เอาหน้าเป็นประกัน เข่งบ่เข่ง ตึงบ่ตึงอะความตึงความกระชับ มาเตอะมาตี้เชียงใหม่อีลิทนี่ แล้วถ้าไผ่มาจากเพจแม่ลูกปากเปียะเนี่ย เปิ้นจะมีราคาพิเศษฮื้อไหมดราก้อนนี่เป็นอ่าไหมที่มีความเหนียว ทนบ่ต้องกลัวอ่าแล้วแผลของเฮาตรงที่อยู่ตรงไรผมเนี่ยอ่าบ่ต้องกลัว มันก็จะมีพ่อง บางคนก็จะบวมนัก บางคนก็จะบวมน้อย อยู่ที่ว่าแต่ละบุคคลก็บ่เหมือนกัน ไอ้ตรงที่บวมเนี่ยบ่ต้องกลัว เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเซ็ตตัวแล้วอ่ะ มันก็จะลงเข้ารูปเข้ารอย เดี๋ยวแหมสักหนึ่งเดือนเนาะเรามาดูว่าหน้าเดี๋ยวสักสาห้าอ่ะแต่กี้สิบแปดนี่มันใครหนุ่มไป เอาหมอกสาวห้าก็พอละ อันเนี้ยเปิ้นถึงว่าถ้าสู่เขาจะซื้ออายุบ่ต้องไปที่ไหนมานี่ที่เชียงใหม่อีลิทนี่จะเอาเอาตาใดอายุห้าสิบไผ่อายุห้าสิบจะเอาสักตาใดสามสิบห้ามาเลยมาที่นี่เปิ้นถึงว่าผู้หญิงอย่าหยุดสวยเฮาต้องงามไผ่แค่งามต้องมาปรึกษาที่เชียงใหม่อีลิทนี้เปิ้นจะมีน้องๆพนักงานนะเจ้าคอยต้อนรับเฮาไผ่สนใจมาได้เลย ขึ้นตามลิงก์แล้วก็เบอร์โทรนี่ ตักเข้าไปในเพจก็ได้ มันจึงจะมีพนักงานแอดมินคอยตอบทุกข้อความอ่ะและห้ามลืมเนอะบอกว่ามาจากเพจแม่ลูกปากเปีย ราคาพิเศษแน่นอน
A choice for yourself.